สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาตำน้ำพริกกะปิให้ได้รับชมกันนะครับว่าทำกันยังไงนะฮะก็ส่วนผสมนะก็มีกระเทียมนะครับอ่ากระเทียมนะฮะ ก็ปอกซะให้เรียบร้อยนะอ่า เป็นกระเทียมไทยหัวเล็กๆนี่แหละกลิ่นฉุนดีแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับใส่ลงไป อ่าทีนี้ก็ ตำนะครับตำกระเทียมก่อน กระเทียมเสร็จ ใส่พริกสดใส่พริกสดพริกขี้หนูเม็ดเล็กพริกขี้หนูสวนแล้วแต่ชอบแบบไหนใส่ลงไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ ก็ ตำให้ละเอียดพอสมควร คือถ้าละเอียดมากมันจะเผ็ดมากเอาแค่แตกๆพอ สำหรับพริก อ้าวเรียบร้อย ตอนนี้กะปิ ก็ต้องเป็นกะปิอย่างดีนะครับเป็นกะปิอย่างดีกะปิระยองอะไรก็ว่าไปไอ้กะปิแดงๆตามบ้านไม่อร่อยนะ อันนี้คือเนื้อกะปิ ก็ตักใส่ไป เอาพอสมควร ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบของไทยไม่ค่อยมี เอ่ออะไรสัดส่วนอะไรที่แน่นอนแล้วแต่ชอบ ใส่เข้าไปแล้วก็ตำ อ่าใส่กะปิเข้าไป ได้กะปิเรียบร้อยน้ำตาลปี๊บ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่คนไทย รสชาติกินไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบหวานมากบางคนก็ชอบหวานน้อย บางคนก็ชอบไม่หวานก็แล้วแต่ ใส่เข้าไป กระบุบอีก คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาลกะปิพริก กระเทียม อ่าไม่ต้องตำนะแค่ยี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 พอนี่อย่างนี้ อ่ะให้ดูหน่อยหนึ่งอ่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ อ่า จากนั้น บีบมะนาวลงไปเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไม่รู้แล้วแต่ชอบ อ่าแล้วก็คลุกเคล้า อ่า น้ำปลา ใส่สักเล็กน้อย เพราะว่ากะปิมันเค็มอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเค็มมาก อ่า ยียีโอ้โหกลิ่นหอมหึ่มเลย ช่วยน้ำลายไหล ไม่ทันจะเท่าไหร่เลยเนี่ยโอ้ย ดู อ่าอันนี้มันอยู่ในครกไม่เป็นไร จริงๆนี่กะปิไม่ต้องตำมากแค่ยียีมันก็ใช้ได้แหละ อ่าเป็นน้ำมาเสร็จใช้ได้เดี๋ยวตอนนี้ตักใส่ถ้วย อ่าจากนั้นน้ำสุกน้ำสุก ใส่เข้าไปเพื่อล้างครก ไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะเดี๋ยวน้ำเจิ่งน้ำนอง เอ่อทำให้กะปิไม่ข้นด้วยแล้วก็ เอ่อทำให้ เขาเรียกว่าความเข้มข้นพอดีพอดีเนาะ อ่ากะปิน้ำพริกกะปิที่ดีต้องไม่เหลวมากแล้วก็ไม่ได้ข้นหนึบจนแบบว่าไม่มีน้ำเลยมันต้องมีน้ำนิดหน่อย อ่าน้ำต้องเป็นน้ำต้มสุกนะมันจะได้เออไม่บูดไม่ท้องเสียพอได้เสร็จแล้วก็เราก็จะมีผักใช่ไหม ผัก มีมะเขือ ถั่วพูแตงกวาอันนี้มะเขือเทศ อ่ะพริกมาใส่ป่ะ อืม ถ้ากลัวไม่เผ็ด อยากจะเพิ่มความสวยงาม เราก็ใส่พริกขี้หนูสวนไปก็ได้เอาเม็ด อ่าแดงๆส้มๆอะไรเงี้ยเราก็ใส่ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ วางลงไปวางลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ก็ตกแต่งไปก็ว่าไปนะ เอาให้สวยงาม